ว่าเหลือไซส์อะไรบ้าง ตอนแรกเขาจะให้เอาเสื้อเขียวเนี่ยมาใส่แข่งแค่ฟุตบอลอย่างเดียวก็80 คนแล้วไม่พอทำใหม่อยู่ดียังไงทำถ้าทำใหม่ปุ๊บเนี่ย
ทำฟุตบอล
ทำให้ฟุตบอลอย่างเดียว แล้วทำแค่สี่รุ่นด้วยนะ รุ่นที่ห้าไม่ต้องทำ
รุ่นนี้ห้ารุ่นเลย
รุ่น50
เด็กมันยืนตำแหน่งไหนอ่ะ หน้าเป้าเลยนะ
แล้วมีรุ่นอายุเท่าไหร่
ให้บอลคุณภาพหน่อย
ประชาชน
ประชาชนถึง39
ประชาชนถึง39
ใช่15ถึง39
แล้ว
แล้วก็40 54
ทำเองทำเอง
55
บีบเลยบีบเลยได้เราบีบแล้ว ได้เราบีบแล้ว
หลักไหนอ่ะ
อ๋อใส่อ่ะ พี่เจมส์มาเล่นก็ได้ไม่ใช่ปัญหา
เล่นด้วย
เดี๋ยวจะใส่ชื่อเพราะจะใส่ชื่อแล้วก็ไซส์
ใช่เดี๋ยวจะจะซ้อมไหมเนี่ย
จอน
เขามาเตะทีมแล้วเห็นว่า
ก่อนเล่นกลับมาก่อน
วิ่ง
ไปไปเร็ว
เมื่อไหร่นะ
เดินไป
ใส่กันยา
ใกล้ๆแล้วนะเนี่ย เดือนเดียว เดือนกว่า
จริงๆมันจะเป็นพฤศจิกาแต่ เขา
กลางหาช่องเลยโชว์ขยับหาช่อง
แต่ก่อนมันตุลาไม่ใช่
รอบอลรอบอล แวน ขยับหาช่องหน่อยนะช่องระหว่างผู้เล่นน่ะช่องน่ะ บีบเลยเดินบีบขึ้นมาเลยเดินบีบขึ้นมาเลย เป่าเป่ารอดักเลยเป่า
ได้เปล่า
เอานะเอานะโอเค
ซ้ายขวามอง ไปดันขึ้นไป เยี่ยม
บีบนะบีบนะแต่ว่าเอา
ลูกขวามันก็แบบเวลาขวามันก็แบบ
หาพื้นที่ด้วยต้องบอก
โอ้ขยับหน่อยโจ
แบบรับปุ๊บปุ๊บแบบดูอ่ะ เข้าไปยืน
เหมือนหนูอ่ะเหมือนหนูเหมือนหนู
โอเคดักขึ้นไปชม ดักขึ้นไปชมพี่เดินขึ้นมาเลยพี่เดินขึ้นมา
ที่ใส่
เนี่ยตอนนี้ ดีเขาเล่นอะไร
โอ้โหยังไม่ได้
เด็กๆดูนะดูพี่ๆเขานะเราเล่นตำแหน่ง
ไปยืนซ้อนกันอยู่เงี้ย
นะดูวิธีการเล่นการ
ก็ยึดรีบมันกาก
กองกลาง
ใช่
ป้ารู้ป่ะพี่คนที่เป็นโกของนี้เขาอยู่นี่ คนที่เป็นโกของนั้นอ่ะเขาอยู่นี่ เราเคยเห็นเขาเล่นบอลอยู่
บางทีมันต้องแบบ ไอ้นี่ตัวต่อตัวเลยแบบ
เดี๋ยว
เล่น
คน
ซ้อมตัวต่อตัวเลย วิธีการเล่นกองกลาง
โอ้ย แล้วก็
โดนตื่นตัวหน่อย
เนี่ยตามอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ กุหลาบวิทยาก็มี มีคู่ขาว ขาว ขนาดเพื่อนเราเป็นที่เป็นจะเล่น
เอา
ปัดโถเอ้ย
ไปเลยแมท ได้อยู่ได้อยู่
มันชอบก้มหน้า มันก้มหน้าแต่มันไม่เงยหน้าดู เออ
เด็กฟังนกหวีดถ้านกหวีดไม่เป่าคุณเล่นต่ออย่าปล่อยที่ครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
เฮ้ยวิ่งในสนามวิ่งในสนามในสนาม
บอล
แปดแปด ประกบตัวนั้นไปตรงกลาง
ตัวเดียว
ให้เสียงให้เสียง
เข้าคนเดียวเข้าคนเดียว
ไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
โอ้ยไปส่งให้เขาทำไมอ่ะ
เข็นหน้าเลยเข็นหน้าเลย
ไปเร็วเอาไปเร็วเอา
เฮ้ย
นิดนึงเหลือนิดนึงเหลือนิดนึงหอมมาเยอะแล้วเหลือนิดนึง
เขาไม่จับก่อน
เล่นเลยเป้าเป้า
เอ้ย ปัง
ขนาดเต้นขนาดเต้นไป
สอนด้วยมาสอนด้วย
เล่น
เออดิ
ไปเร็ว
ไปเลยโอ้
เร็วนี่
ยิง
จัดจ้า
ตรงนี้เราเอาท้ายอ่ะเราตัดในเข้าไปยิงได้เลยจะยิงแล้วตัดในเข้าไปยิงได้เลย
แน่นอน กี่คะแนนแล้วเนี่ยทีมเรา1-0
โอ้ ดูดิดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกตัวเอง
อาบูซัดเป็นกอง นี่
ระหว่างไปยังไงขนาดเต้นเลยขนาดเต้นเลยขนาดเต้นไปเลย ให้ตัวเองได้เปรียบ
อ่านบอลเก่งนะจังหวะเขาเข้าเขารู้เลยว่าต้องเข้า
ไป
โอเคเราได้ต้มได้บีบต้มได้
เขาชิงตำแหน่งบอลได้กว่าฉลาด
ฉลาด
ไอ้ท่านตัวเล็กนะตัวใหญ่นี่แม่งยืนหลังนี่แม่งโคตรมั่นใจ
เร็วหน่อยยุสลี่
ไอ้ยืนเล็กเจอตัวเล็กอ่ะมันต้องให้มีเพื่อนช่วยปะทะด้วย อ่ะไม่เจอหน้าใหญ่ๆแม่งลอยอ่ะแม่ง
ยัก
ตัวเขาสกัดได้ไงอ่ะ
ให้บอลมันใกล้เลย มาประคองมา
ฉีกซ้ายฉีกขวา
ขึ้นเลย
ฉีกซ้ายฉีกขวา
รับบอลด้วยบอกดูเสร็จเร็ว
ไม่เป็น
ทำเอง
เด็ก
ทำเอง
โอ้โห
ยูลี่จะขึ้นหลังทำไมอ่ะ
ตามมา
ไปใคร
เฮ้ย
ส่งให้ใคร
เหนื่อยแล้ว
ส่งให้ใครก่อน
เอาให้เต็มที่เอาให้เหนื่อย
หมดแล้ว
ไอ้เกมรับไปดิ
เขาจะไม่เข้ามั่วเขาค่อยๆเข้า นะเขาไม่ทิ้งมั่วด้วยเขาค่อยๆเข้า
ไม่ผิดเรา รอจะเตะรอจะยิงทิ่มเข้าไป
แวนแวน แวน แวนออกมาแวนออกมา
พอแล้ว
ดูเร็วเอาไป
ยืนเป็นกลางได้ มองหน้าให้ยืนเป็นกลางว่าบอลฉลาดบอลฉลาดเนี่ยก็เป็นตัวจ่ายบอล
แต่ว่าถ้ายืนกลางเนี่ยท้ายไม่มีเลยนะ
ไม่มีท้ายไงของเรามันไม่มีท้ายถ้ามีท้ายยืนดีๆเขายืนหน้าท้ายนะเขาจ่ายบอลโหเฟี้ยวเลยอ่ะ
ใช่ก็คือเรา ต้องสร้างตัวกลางให้ได้ไง
ใช่
แต่ตัวกลางเรายังสร้างไม่ได้
เพราะเขาเป็นตัวเชื่อมได้เลยอ่ะ
ครับ
อย่างนั้นแหละ
บอลพี่แจ๊คบอลฉลาดเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อม เราไม่มีหลังอาชีพ เราเลยต้องเป็นหลังอาชีพ
อ่ะ ไม่ไหลไหน ได้ไปละ เฮ้ย ไม่อยู่ข้างหน้าเขาไง
ทำไมเอาปูซ้อนเลยนะ
ไวตาไวเลย เอ๊ะ
ให้มันเร็วหน่อย
ออกมันไวเลย
ถ้าเป็นเราชนะเราจะสกัด
เดินขึ้นเลยต่อเดินขึ้นเลยต่อต่อจังหวะต่อจังหวะนี้ขึ้นมาเล่นกลางเลย
มาแล้วเปล่า
บีบเลยนะต่อบีบเลยนะ บีบไปนะตามแล้วนะตามแล้วนะโอเค
ลอมลอม
แบ็คมาชุ่มเลยทีขึ้นมาชุ่มที
ลอมยังไงไม่ถึงไม่
ขึ้นไปชุ่ม ทีขึ้นไปชุ่มเบาเบาขยับกลางไงเบา
ตามเตะออก
บอลเรามันไม่ alert อ่ะ
กลับไปตั้งหลัก
เนี่ยเสร็จให้ได้
เฮ้ย
ปล่อยตัวเดียว
บีบแล้วนะบีบแล้วนะ3-4 ตัวแล้วนะ3-4 ตัวแล้วนะ
ขึ้นดิ
ไป ขึ้นได้เร็ว ไปโอ้โห
โอ้ยมาดิ
ดีมากเบา
นี่เบานิดนึงสวยแล้ว
เบา
จ่ายให้มันพอดีไม่ต้อง
เดินเลยเดินหน่อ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 ย
ไม่ทันไม่เป็นไร
เดินหน่อยเร็วเดินหน่อย เดินเดินเดินเร็ว นี่เดินเดินนี่เดินเร็ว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 
ใช่ดิ
โอ้ยรถด่าน รถด่าน
เออขยับ
มันเล่นฟุตซอ
ขึ้นมาดิเฮ้ย
ลเก่งกว่า ใช่ไหม มัน
ชุด10 ปีของอันนี้มันฟุตบอลไม่ใช่ฟุตซอล
ในฟุตบอล ฟุตบอล
อันนี้นะ
ตรงนี้นะเอาไม่ ติดเล่นฟุตซอล
เดินอีกเดินอีก
ไป
เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
เข้าหาดิ เดินเข้าหาบอลไป เดินเข้าหาบอล
ไม่บีบเขาเขาก็เล่นง่ายเขาจ่ายบอลง่าย
หมดแรงเร็วไม่หายเลย
บอล
หมดแรงเร็ว
จ่ายอะไรจ่ายหลังอ่ะ
ดูดิออกมา
ใช่
ไปดิไปดิ
ยืน
มาดิ
มันไม่มีจินตนา
เอ๊ะ
เอาละ ดีใจเข้า
ด้วย เอา
ยิงเลย
เออ เออ
เหลืองเหลืองเหลืองอยู่นี่
เนี่ย
ใส่ไว้เลยดิ เสื้อเหลืองก็ใส่กันไว้เลยพอเปลี่ยนตัวแล้วเขาจะได้ไม่ต้องรอ
มาดิมาดิ เด็กมันเล่นไง
โด เล่นก่อนดิจะไปวิ่งตามทำไมล่ะ
อยากลูกใหญ่ถ้าพลาดอีกแล้วปักก็ปวดเลย
เลยเอาให้ดิเอาดิ เออ
เยี่ยม ดังๆนี่
เยี่ยมเรียกชื่อ
เยี่ยม
ชมให้ดังกว่าดุ
เออ
สร้างกำลังใจชมให้ดังกว่าดุ
ยิงมาหมดเยี่ยม
สไลด์อ่ะไม่เป็นเหรอสไลด์ยิงอ่ะ
เดี๋ยวฟังแล้วลงไปเล่นให้ดู
ไม่เป็น
สไลด์
นี่ตัวให้
กูซาบอกเดี๋ยวลงไปสไลด์
ให้บองตาสอนสไลด์
ตัวเลย
อะไรอีกอ่ะ
เร็วดิให้เร็วดิมาดิ
แล้วบางตาสไลด์
ไปส่งอะไรเล่าเฮ้ย รอเหรอ
มันไม่กล้ายิงมันไม่กล้ายิง ไม่ใช่ดาวยิงมันไม่กล้ายิง
ไม่ใช่ดาวยิงส่งมาส่งเดียว
เป็น assist
ไม่มีกลาง
ไอ้เมดหายไอ้มุสฟาไปไหนวะมุสฟาไม่อยู่
รับใช้ชาติอยู่
มุสฟาไม่อยู่ฮะ
มันรับใช้ชาติ
อ๋อ ถึงว่ามุสฟาไม่อยู่ไม่มีตัว playmaker เลย
จะซ้อมต่างกันเลย
อ๋อมี playmaker เลยนะ
ไม่มาที่มายืนกลาง
ตอนเนี้ยคือน่าจะซ้อมแบบว่าเอาหาตัวจริงแล้วแหละ
เพราะว่ามันเล่นบอลพละแล้วแหละเรามาตรงพละตรงพละใช่ป่ะ
ใช่
เขาเป็นโรงเรียนเต็งหนึ่งเหมือนกัน
มันโรงเรียนถ้าช่วยกอ มันอยู่ที่กอเรื่องของอ่ะ ใช่
เอาอยู่
ไม่ยิงกล้ามแบบ
มา
ทั่วไปมันเล่นปีหน้าแหละแต่นี่มันด้วยกอด้วยขอจะเล่น
เออ
มันโรงเรียนเดียวกันเนี่ย
ล็อกลงขอมันล็อกมา
มาขึ้นมาสูงเลยไม่ลงต่ำดิ ไม่ลงต่ำไม่ลงต่ำขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
พยายามจ่ายบอลขึ้นหน้า
เออขึ้นมาเลย
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บอลแรกอ่ะบล็อกบล็อก
เฮ้ย
เดินมาก่อนกลับมาก่อนเร็ว
บอลคืนมาบอลคืนมาเออบอลคืนมา แม่อัดกันเองแล้ว <laughs> ดีมาก
ไปสองตัวแยกกันดิ
เอาล้มเฉยล้มเองนะครับ อันนี้ฟาว
ฟาวฟาวเขาฟาวล้มเองเนี่ยเฮ้ย
เมตร เมตร
มีตัวมึงอะต่อคอยซ้ำมึงอะได้ซ้ำเก่งไอ้พวกจมูกไว มันยิงมันดาวยิง
มาเปล่า
ยิงไม่ได้
หายใจลึก
เขากลัวหรือเปล่า เขากลัวว่าจะโดนบอลอัด
ๆ14ต้องกล้า
ไปขวาแตก ขวา
ผมไม่ชมอ่ะ อะไร นี่แหละ นี่ลงต้องด่า
ไม่เป็นไรลูก
บอกแล้วใครมาซ้อมมาซ้อมที่ได้ลงตัวจริงแน่นอน คนแรก
เดินเลยเดินเดินเดิน นั่นแหละเดิน
กลาง
เดินเออนั่นแหละเขาพลาดเองแหละ ไป เอาด้วย กลางอ่ะกลางอ่ะ
กลางหายอ่ะ
มาดิยืนกลาง
เออ กลางต้องขยันหน่อย
ดีนะไม่ใส่
ให้ใครยืนเนี่ยมาที่เนี่ย
ดีนะให้เด็กใส่เสื้อสีแดง
นี่ ซอ
ขนาดแดงนะ
อยู่ตรงกลางเลยตำแหน่งอ่ะ
เสื้อมาแล้วเนี่ยไอ้เสื้อใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอท่านประธานกลับมาก่อน
ไหวกว่า
ต้องรอท่านประธานลงมาส่งมอบ
ยิง
แล้วท่านประธานประชุมเนี่ย
ไม่กล้ายิง
โตมันพร้อมจ่ายเดี๋ยวมันไม่กล้าใส่
ไอ้ ซอมันเกรงใจ
มันแอสซิสต์มันไม่กล้ายิง
ใช่มันพร้อมจ่ายอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ประชุมค่ายอ่ะ
ยอม
คนใจกว้างมันเป็นคนใจกว้าง
ยอมให้เพื่อน
แต่ชอบผิดเวลา
ไม่ต้องเอาชื่อเสียง
ฮะ
ผิดเวลา
อ๋อ
ค่าย
เด็กกระรอมผิดเวลาใช่ไหม
ตรงกลางโตลงมา
ไล่สุดไล่สุด ลูกบอลลูกบอลเล็งที่ลูกบอลแล้วกระโดดใส่เข้าไป
เหมือนแมงมูซา
โอ้ยเข้าเฉย
มองที่ลูกบอลแล้วกระโดดใส่ที่ลูกบอล
เอา4-2แล้ว
โตดูตัวหลัง
ป้าไม่ใช่
โอ้นี่กะว่าพยานสโบให้พยานหาพยานสโบเลย
เนี่ย
ใช่ คือเพื่อขั้นตอนกุหลาบแหละมีกุหลาบแหละแต่ให้พูดค่าศาสนาด้วย
ไม่
มาด้วยมาด้วย
ชมรมต้องมี list มาก่อนว่าชมรมเราทำอะไรบ้าง
มีแล้วมีแล้วไงมีแล้ว
แล้วก็เอาตรงนี้ใส่เข้าไป
เด็กนอนไม่ผิดผู้ชายนอนไม่ผิด
แล้ว เอาไปยาน
พี่เลี้ยงนอนบ้านเนี่ย
เวลา โบอย่างเดียวใช่ป่ะ
แล้วก็มันจะมีวิชาการอยู่
ไม่ก็นี่เดี๋ยวก็เอาหนังสือมาเปิดให้มันนี่เลย คนนั่งก็นั่งคนแล้วคนที่นั่งอ่านไปเลย ซีฟัสอะไรพวกเนี้ย
อาจจะแบบไม่ได้ยาวมากเพราะเดี๋ยวเราจะขั้นตอนกุหลานด้วยไงใช่ป่ะจะมี
ไม่ได้ว่าแบบว่า
หนึ่งล้านกุหลานให้มาร์ทนำเลยเลย
ไม่ได้ว่าแบบพยานโดยตรงอะไรเงี้ย อ่านให้เขารู้คุณค่ารู้อะไรเงี้ย
เบา
หนังสือเล่มนี้อ่ะ
ไปดิเป็ดไปดิเป็ดไปดิ
เออเล่มเหลืองเล่มเล็กอ่ะ
เพราะว่ามันมีเวลาแค่วันเดียวแหละที่เราได้
ดีโตดี
เราเล่นเด็กคนเดียว
ผู้หญิงผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงผู้ชายแต่ไม่มี
แล้วเช้าจะล้มไม่ได้รวมใช่ไหม
กูแล้วผู้ชายเด็กอาบน้ำที่ไหนอ่ะ
ก็
นอนตึกผู้หญิงเลย ไม่ให้นอนแล้วก็กลับไปอาบน้ำ
จริงๆอ่ะจริงๆมันได้ถามว่ามันแยกแล้วมันแยกแหละแต่ ผู้หญิงไม่
ครูแล้วถ้าครูแล้วถ้าเละอาบน้ำที่ไหน
พี่เลี้ยงนอนบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่เลี้ยงนอนบ้านนะบ้านใกล้
ไม่มี
เฮ้ย
เออเด็ก
เฮ้ยพี่เลี้ยงบ้านใกล้ก็นอนบ้านดิ
คนไหนเนี่ย ไม่ต้องลงแล้วเหรอ เอาลงเอาลง
ไป
ดู
ไปเอง เอาแล้วน่ะ
เอาอยู่
ให้ดิให้
ยิงแล้ว
นี่รุ่นน้องไอ้นัทเลยเนี่ยนี่นักบอลต่อใหญ่นัทเลยเนี่ย
ไอโซมันติดนิสัยเล่นหน้าเข้าใจว่าถ้ามันอยู่ตรงกลางมันก็ไปอยู่ตรงหน้า
ให้ดิให้บอล เอามาดีพาไว้มาดีพาไว้
ไม่มีเลย ได้หมดเวลาแล้วนะ
ออกมาเลยฉีกออกมาหน่อย
นี่ดึงถ้าไม่ให้ก็โดนด่านี่ไง
4-2ไม่ใช่เหรอ 4-2
ออสออส
เมื่อกี้เห็นเข้าตรงนี้เลย
แล้วถอดไปให้ฮอนเจอขึ้นเลยซัด
บอลไล่